วันนี้เรามาเรียนประโยคพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ได้บ่อยมากๆเลยค่ะ นั่นคือ โมะ กันค่ะ คำนี้แปลว่า ก็ หรือ เช่นกัน ใช้แทนคำว่า วะ หรือกะ เพื่อบอกว่าข้อมูลในประโยคนี้เหมือนกันกับประโยคก่อนหน้า ความหมาย โมะ อ่านว่าโมะ แปลว่า ก็ หรือเช่นกัน ใช้แทนคำว่าวะ หรือกะ เพื่อบอกว่าข้อมูลในประโยคนี้เหมือนกับประโยคก่อนหน้า โครงสร้างประโยค หัวข้อบวกโมะ บวกข้อมูล บวกเดสึ โมะจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับวะ ตัวอย่างโครงสร้าง A さんも บวกคำบอกข้อมูล บวกเดสึ วิธีใช้ บอกข้อมูลที่เหมือนกับประโยคก่อนหน้า ซันโตสุさんも会社員です คุณซันโทสก็เป็นพนักงานบริษัทเช่นกัน บอกสถานะที่เหมือนกัน เช่น 私も学生です ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ใช้แทนคำช่วยวะ เพื่อแสดงความหมาย ก็ ด้วย 彼もエンジニアです เขาก็เป็นวิศวกรด้วย หมายเหตุ โมะไม่ใช่พร้อมกับวะในตำแหน่งเดียวกัน ถ้าข้อมูลไม่เหมือนกันจะใช้วะหรือกะตามปกติ โมะสามารถใช้กับประโยคปฏิเสธได้ เช่น 私も先生じゃありません ฉันก็ไม่ใช่อาจารย์เหมือนกัน ตัวอย่างบทสนทนา 田中さんは会社員です คุณทานากะเป็นพนักงานบริษัท ซันโตสุซังโมไคชาอินเดส คุณซันโทสก็เป็นพนักงานบริษัทเช่นกัน จำไว้ว่า โมะใช้เพื่อบอกว่าก็ หรือ เช่นกัน อยู่ตำแหน่งเดียวกับวะ และใช้ได้ทั้งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้การใช้โมะกันแล้ว อย่าลืมลองนำไปแต่งประโยคของตัวเองดูนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。また見てね。よろしくお願いします。